สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ แบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แบมจะมาทำคลิปก่อนนอนนะคะ ให้กับคุณทุกคนที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นใครนะคะ ใช่คนในใจคุณหรือเปล่านะคะ ใช่คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ไหม หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ เคยรักกับคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่จะบอกยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอดูพลังงานนะคะ ของคนคนนั้นก่อนเลยนะคะ ว่าเขาเป็นใครนะคะ เป็นอะไรกับคุณนะคะ คำทำนายนะคะ เป็นแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอเค ขอสักหกใบนะ ห้าไม้เลยนะ ใบแรก โอ้ คุณดู สองคนนี้เขาทะเลาะกันนะ กำลังดึงกันอยู่นะคะ อ่า กำลังดึง กำลังฉุดกระชากกันอยู่นะคะ คุณ คนในความสัมพันธ์ของคุณคนนี้คุณได้ทะเลาะกันไหมคะ ตอนนี้นะ อ่า หรืออาจจะมีการวางแผนมาหากันนะคะ The Wheel of Fortune Knight of Cups นะคะ อืม Nine of Pentacles นะคะ อีกสองใบ Three of Cups นะคะ อืม หนึ่งใบ โอ้ สี่ สี่ดาบนะ โอเค ชัดเจน คือคนในความสัมพันธ์นะคะ ของคุณนะ คนที่เงียบหายกันไปนะคะ คนที่ความสัมพันธ์นี่มันนิ่งมันเงียบไปแล้วนะคะ โอ้ ท้ายสำรับหกถ้วยอ่ะ เห็นไหมคะ หกถ้วยนะ ท้ายสำรับ โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ คนคนนี้เขาเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ คนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไป แล้วก็ความสัมพันธ์มันได้นิ่งเงียบกันไป บางคนยังไม่ได้บอกเลิก ยังไม่ได้บอกเลิกกันด้วยซ้ำนะคะ แต่นิ่งเงียบกันไปแล้วสักพักหนึ่ง บางคนอาจจะสักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนเพิ่งเริ่มทะเลาะกัน กำลังทะเลาะกัน กำลังพูดคุยกันไม่เข้าใจ อ่า บางคนอยู่ไกลกันมากนะคะ ไกลกันมากแล้วบางคนอาจจะมีการวางแผนมาหากันนะคะ ติดต่อสื่อสารมาหากัน อยากจะเดินทางมาหากันแต่ยังทำไม่ได้ เพราะว่าทะเลาะกันก่อน มันก็ต้องนิ่งเงียบกันไปก่อนนะ หรือบางคนคนนี้คุณอาจจะพบเจอโดยการ อ่า โดยงานสังสรรค์ โดยที่คุณไปท่องเที่ยว หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ แต่ยังไม่ทันได้คบได้พูดได้คุยกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ก็ได้นิ่งเงียบกันไปแล้ว ก็มาทะเลาะกันมี ปัญหาในการสื่อสารไม่เข้าใจ หรือกรณีของบางคู่อาจจะเป็นคนรักเก่าที่ตัดตัดขาดเลิกลากันไป ทะเลาะกันไปอย่างรุนแรงนะคะ ก็เลยได้ต้องนิ่งต้องเงียบกันไป เขากำลังคิดที่จะเข้ามาหาคุณนะ เขากำลังคิดที่จะเข้ามาเพราะว่ามี The Wheel of Fortune ขึ้นมาทับขนาดนี้ กงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนให้คุณทั้งสองจะได้กลับมาพบกันนะคะ มีไหมคะคนในลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ มีไหมเอ่อในเขาเรียกอะไรเนี่ยคนในความสัมพันธ์หรือว่าต้องทะเลาะเบาะแว้งกันไปอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะท่าทางนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ตัวสูง นะคะ ผิวขาวนะคะ ผิวค่อนข้างขาวเลยแหละ บางคนถ้าคล้ำก็ไม่ได้คล้ำมากก็น่าจะเป็นประมาณผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ผมหยักโศกก็มี ผมตรงธรรมดาธรรมชาติก็มีนะคะ ดวงตากลมโต คิ้วเข้มนะคะ จมูกโด่ง ปากเป็นกระจับ ถ้าผิวขาวลักษณะอย่างนี้ขาวมากๆขนาดนี้น่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือเป็นลูกครึ่งได้ เป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนได้นะคะ หรือเป็นคนผิวขาวอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิดไหน ถ้าเป็นผิวขาวลักษณะผิวขาวก็คือนะอาจอาจจะใช่นะ พลังงานอาจจะตรงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนตัวสูงใหญ่นะคะ ผิวขาวค่อน ถ้าเกิดว่าถ้าแทนหน่อยก็ไม่ใช่ไม่ถึงกับคล้ำอ่ะเพราะว่าถ้าคล้ำไม่เด่น ไม่เด่นในลักษณะผิวคล้ำมากๆ ไม่ดำอ่ะ เอาพูดง่ายๆนะ ไม่ดำอาจจะคล้ำ คล้ำแดดคล้ำอะไรเพราะกิจกรรมอะไรเงี้ย แต่พื้นเพเป็นคนผิวขาว ผิวค่อนข้างขาวอ่ะ ผิวค่อนข้างขาวนะคะ ตัวสูงใหญ่นะ อืม ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยมาก ผิวขาวมากนะคะ ปากอมชมพูเลยนะคะ ดวงตากลมโต คิ้วดกดำ คมเข้มนะคะ จมูกโด่ง ปากเป็นกระจับสวยนะคะ สูงราวๆประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ อ่า หรือจะน้อยกว่านี้ก็ได้เล็กน้อยนะคะ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อ่า มีความเป็นแบบว่าอายุเด็กกว่าคุณนะคะ หรือเท่ากันนะคะ อ่า ถ้ามากกว่าก็มากไม่เยอะนะคะ หรือคุณนะมากกว่าเขาอาจจะได้ แต่เขามีความพลังงานเป็นความที่เด็กกว่าคุณหรือไล่เลี่ยกันถ้าเท่ากัน ห่างกันไม่มาก ห้าหก ปีอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะ เป็นคนที่ อ่า คลั่งรัก บอกเลยเขาคลั่งรักมากๆนะคะ คนคนนี้นะ ถ้าถามว่าอีโก้สูงไหมนะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันในลักษณะนี้ ยังไม่เห็นในเรื่องของมือที่สามนะ อาจจะเป็นการคำพูดคำจาที่ไม่เข้าใจกัน หรืออยู่ไกลกันมากๆ มันเคลียร์มันอะไรกันไม่ได้ มันไม่มีความชัดเจน ไม่มีไม่มีทางได้เคลียร์กันง่ายๆในลักษณะนี้ เพราะว่าอยู่ไกลกันอะไรอย่างนี้นะคะ อืม คุณก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรอะไรกับเขานะคะ ถึงได้เงียบหายไปอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ยังไม่มี เรื่องราวที่ต้องได้รู้อย่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า อ้าว ทำไมอยู่ดีมาเงียบหายกันไป มันเพราะอะไรเหรอ เพราะอะไรกันเนี่ย อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่รู้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรอะกับคุณนะ โอ้ I love you เขารักคุณนะคะ บางคนจะกลับมาหากันนะ เพราะหกถ้วยขึ้น หกถ้วยอยู่ใต้สำรับเลย อืม เขาไม่ว่างนะคะ บางคนที่อาจจะมีการพูดคุยกันเรื่อง เรื่องมาหากันนะ เพราะมีบางคู่ที่จะต้องมาหากัน มาเคลียร์ใจกัน หรือมาพูดคุยกันเนี่ยแหละ มาหากันเฉยๆก็ได้นะคะ ถ้ากำลังคบกำลังคุยกันอยู่ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ว่าง เขาอาจจะงานยุ่งนะคะ อ่า มีอะไรอีกนะ อืม เขารักคุณนะคะ อย่างไม่มีเงื่อนไข อย่างไม่มีข้อแม้เลยนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบนะ คุณนะคะ ใกล้ชิดกับเขานะคะ อ่า กว่าคนอื่นๆเลยนะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันได้ใจเขานะคะ คุณได้เข้าไปนั่งในใจเขา คุณได้ใกล้ชิดสัมผัสจิตใจเขาอะมากกว่าใครทั้งหมดที่เขาเคยเจอมานะคะ อืม หรือคุณได้ใจเขานั่นเองนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ เขารู้ดีนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อความภาษาไทยกันบ้างนะคะ อืม โห ใบแรกก็รักเลยนะคะ Love คำเดียวเลยชัดเจนนะคะ เหมือน เหมือนใบนี้เลยอะ เหมือนสำรับนี้เลย ใบแรกก็ I love you เลยนะคะ เขาคงจะรักคุณจริงๆนะ แต่ที่เหตุผลที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็คงจะเป็นหนึ่งระยะทางด้วยและการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะคะ อ่า ทรมานมากๆนะคะ อืม จะไม่ทำให้เสียใจอีกเลยนะ โอเค ยังรักกันบ้างหรือเปล่านะคะ คุณคือชีวิตนะคะ คุณคือลมหายใจ อืม อย่าจากไปอีกเลย บางคนนะ บางคนหันหลังให้กันแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่แห่งการทะเลาะกันขึ้นมา แล้วก็มีไพ่ที่อยากจะกลับมาหากันด้วย ตัดใจไม่ได้นะคะ เขาตัดจากคุณไม่ได้นะคะ ไม่กล้าบอกเธออ่ะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะกลับมาแต่เขาไม่กล้าพูดหาเขากลัวคนไม่ต้อนรับหรือเปล่านะคะ อืม อ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ หายงอนยังอืมก็น่าจะทะเลาะกันจริงๆนะคะสำหรับบางคู่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะผู้อ่านนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังในความรักนะคะและประสบ พบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตและประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตทุกๆด้านนะคะไงคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะตื่นเช้าขึ้นมาพบกับเช้าวันใหม่ที่สดใสนะคะและพร้อมที่จะสู้ต่อนะคะในโลกที่แสนวุ่นวายนี้ไปด้วยกันนะคะผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะคลิปดีๆนะคะจากทาง channel ของผู้อ่านสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะฝันดีค่ะ